น้ำท่วมแล้วท่วมโรงรถแล้ว
หัวนอกขึ้นไป
ทั้งเดือนเลยฝนตกทุกวันเลย น้ำในคลองนี่น้ำมันขุ่นเลยฝนตกทุกวันเพราะว่าน้ำถนนมันไหลลงมา ปกติน้ำเนี่ยในบ่อเนี่ยน้ำมันจะใสใส ทีนี้ฝนตกแล้วมันดูดิน้ำถนนน่ะมันไหลลงมา กลายเป็นน้ำในบ่อนี่ขุ่นหมดเลย ฝนประจวบ2 ปีแล้วฝนดี ฝนดีแท้ปีนี้ ยายทนไม่ไหวแล้วยาย กวาดน้ำน้ำมันไหลเข้ามาพื้นมันต่ำเวลาฝนตกน้ำมันก็ไหลเข้ามา ผ้านี่มา มาช่วยแม่ปูผ้าเนี่ยปูผ้าคลุมหญ้านี่มา
ให้แมวออกก่อน
เร็ว ปูผ้าคลุมหญ้านี่เร็ว ผ้าเอามาจากบ่อกุ้งใช่ปะ มะปาง เมี้ยวเมี้ยวเมี้ยว ได้ยินบ่
มันก็ปาดผ่ากลางวะปาดกลางสวนไป
เออปาดกลาง จีดตรงกลางแล้วก็สวมต้นมันลงไปเลย จีดผ้าน่ะ มะปางหวาน
เราบอกยังมีลูกพี่เต่า
หืม
โอ้ยไปเล่นแมวแล้วลูก
สร้างมันเถอะพ่อมันเจ็บมาเลี้ยงให้ลูกมันเล่น
หนูแมวกัดนะ
ต้องไปล้างมือนะหนูนะ หนูเล่นแมวนะ
ชอบตัวเล็กอะ
ระวังลื่น เมียวเมียวดูมันเล่นเนี่ย
ไหนเมียวเมียว
เมียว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 
อะไรนะแดง
ปูผ้ากันหญ้า
ฮะ
ฉันเสียวแต่ตะปูแล้วเข้าไม่กองมีเวลารถถอยรถนี้
ฮะ
ยานตะปู
มาได้กัน
ตะปูออกไปได้ดอกตะปูแอนปูแล้วว่ามีดอกตะปู
แต่ขันมันนอนมันก็บ่เป็นหยังขันมันตั้งนะเสียว
เฮ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ไม่อยากเก็บ
สะบัดเลย <laughs> ไอ้แมวชนมานีเหรอมันสะบัดเลยเนี่ย สะบัดตัวเลย
ยาวไปเลย เดี๋ยวค่อยตัด
สะบัดหน้าเลย
เอามุมนี้ยึดก่อน
อู้ดูฝนมาแล้วนุ่น
เอามุมนี้ก่อน
ฝนมาอีกแล้ว เมียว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 
ใคร
เหล็กว่ะ
ผ้าบอกกุ้งเนาะ มันต้องเจอฝนสักสองรอบสามรอบมันถึงจะสะอาด
ต้องตอกลงก่อน แล้วค่อยตามด้วยไอ้ ตะปูเสียบ
ล้มทำไมอ่ะ นี่
อันนี้นำร่องเหรอ
อุ้ยอุ้ยมึงพา
ระวังแต่รถเท่านั้นแหละฉันเสียว
ลงลึกไหม
ไหนอะ
เอาหินวางไม่ดีเหรอ
เออ
หินวางแบบนั้นไม่ดีเหรอ
มันเป็นตะปูพลาสติกอยู่ค่ะยาย
เหรอมันมีตะปูมาด้วยเหรอ
ไม่มีกัน
เพื่อนเลยมาเช็ดมาเช็ดให้ เอาแล้วเล่นดินละ
ให้ปูบ่อกุ้งเขาก็ทำอย่างนี้เหรอ
ต้องตอกลงใหม่ถ้างั้น จะตอกลงไม่ลึก
เด็กเล่นดินแล้ว
เอาลงไปลึกอีก
อ้าวด้านผิด
ดินมันแข็งเหรอฝน
ข้างล่างมันเป็นในนั่นนะคะยายลูกลังเหรอคะ
มันเป็น ฝังแบบหินไหม
อ๋อมันเป็นลูกรังข้างล่าง ยุงมาแล้ว มานียุงไม่กัดเหรอ
เดินเล่นอยู่น่าจะไม่
เล่นดินแล้วมานี่เล่นดินแล้วดิเพื่อนหมดเลย
ย่าน
เธอไม่เอาไอ้นั่น
น้ำเลย ดูสิ ยิ่งพูดยิ่งเล่น
โอ้ย
ตามมาตีเด็กเล่นดิน
น่าจะต้องหาหิน ดินหนาดินตัวนั้นเรือหินเรือบ่ อุ้ยตอกข้อมึงเด้
ยุงกัดละ โอ้ <laughs> จับโยนปิ่นทองเลย
ระวังเข้าไหมไม่เข้าก็ต้องเปลี่ยนที่นะถ้ามันแข็ง
รถแม่ รถแม่
ก้าง
รถแมว รถแม่ รถใครอ่ะ รถใครคันนั้นนะ กุญแจด้วย
มันเป็นรถไถเนี่ย
มีกุญแจติละนะ
ต่อดูเอาไว้
เสียวยุงกัดคนเด้เสียวเด้
งออยู่เลยว่ะก้าลองต่องอไหม
ฉันมันยังกัดเลยได้ยุงนี่ ก็กลัวหมาน่ะ
ไม่ต้องดัดมันก่อน ผู้ใดมา
อ๋อมาซื้อไข่ <laughs> มาเย็นๆอย่างนี้มีสองอย่างคือมาซื้อไข่กับผักสลัด <laughs>
เบี้ยวใช่ไหม ไอ้นั่นอยู่ไหน
ในบอกผ้ามันเยอะ ทำไมเอามาน้อยจัง ผ้าบอกกุ้งมีเยอะบอก อ้าวแล้วไก่ตัวนี้ทำไมมันอยู่ข้างนอกอ่ะ
ที่ไหนคะยาย
เนี่ย
ก้าเอาออกหรือว่าพ่อออกไหม
มันหลุดออกมาเอาเข้าลงดีๆกว่านี้
มันบินออกมาได้อะ
มันบินออกมาได้
แหตาห่าง
หินหมดไป
ตอนเทพื้นน่ะ ไม่ลากออกมา ทีนี้มันหนักแล้วมันแฉะ
ไหนเนี่ยก้า
ทำไมที่ไหนปลาเหี้ยก็ไม่ใช่ มันแดงออกแดงๆอ่ะ
กันหญ้า
เพราะมันอะไรวะแล้วก็ยืนอ่ะมอง
แล้วทำกระทงยังเนี้ย ลอยกระทงที่ไหนกันเนี่ย
แม่บอกว่าไปอุดหนุนวัดค่ะ
แล้วไปตัดต้นกล้วยทำไม
ตอนแรกจะทำแม่บอกว่าไม่ต้องไปทำหรอก
เอ๊ะ ไปตัดต้นกล้วยมาแล้วบอกจะไปอุดหนุนวัด <laughs>
มันเล็กเกินยาย มันน่าจะเล็กเลยจะไปขายเลยไหมคะ
เหนื่อยเปล่าๆ
ใส่นึกยังอีกอ่ะ
อะไรนะคะ
ใส่นึกของ
ไม่ใช่
อ๋อก็
ไปอยู่ในครัวไป
อยู่ไหล
เหรอ
พอแล้ว
เออตัวใหญ่ คักคนละเขาเนี่ยที่ เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
อี
ไปดังยาหมดเก่า
อี อีพูดดิ
เล่นแมวล้างมือก่อน
สวัสดีค่ะ สวัสดีใครล่ะ
<laughs> โอ้ยไปล้างถึงรองเท้ารองเท้าบ่เปียกก็ไปล้าง
ฉันไปแล้วฉันไปหวัดดีเพิ่น
ยายนึก
เออล้างเท้าล้างมือก่อนล้างมือก่อน
กำลังคือพอ
มันจะเปิดยายนึก
เท้ามันไม่เลอะ
ยายนึก
แค่
ไปเห็นเฮียนเฮามันจะมายายนึกยายนึกมันว่าบ้านยายนึก
ว่ายายล้างมา ไหนดูดิ
เวลาเปิดประตูที่เปิดประตูเข้าไปนะยาย
คุย นั่นไง
ป้านะอยู่บ้านนะคนนั้น
นึกมัน
นั่นไง
อยู่บ้านเฮา เปิดประตูเข้าไปอะบ้านใคร
นั่นไง ทำไมคะ
ยายนึกมันนะ
ปวดท้อง
บ้านใครยายนึก
ใช่ไหม ใช่ไหม ใช่ค่ะพูดดิ ใช่ค่ะพูดก่อน
ล้างออกเลย
ใช่ค่ะ
ล้างตูดเลย
เบอร์หนึ่งเบอร์เอ้ยหาใส่แล้ว
เอาเหรอ
เบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สาม
มันบอกว่าปวดอื้อปวด
เบอร์ศูนย์
เบอร์ 0ถึงเบอร์4
อื้อ
อืม
อาบน้ำเลยไหม
แต่กันดึงหมดเลย
ฮะ
อาบน้ำเลยคันหมดแล้ว
อาบตรงนี้เลยไปไหนก็โดนน้ำแล้วลูกไม่เย็นน้ำไม่เย็นมากค่ะ อากาศที่อ่ะ ชูมือขึ้นก่อน ชูมือขึ้นแล้ว ไหนลองเพลงที่แกะเลยให้ยายฟังดิ